เช้าอันสดใสของเมืองบ้านนา ก็มีหนุ่มวัยรุ่นคนหนึ่งชื่อนพเก้า ฮะ สุ่มสัญชาติเนี่ยนะ ไม่คิดว่าตัวเองจะติดอยู่ในละครโรบล็อกอะไรแบบนี้หรอกนะ เอาอ่ะ สุ่มก็ได้วะ ป้าเจแปน สมกับพระเอกยังคอย ไปโรงเรียนก่อนแล้วเด้อ อ้าว บักนก มีหยัง คอยได้เกาหลี จากก็คงสิได้อินเดีย เอียขี้เดียดแฮง ไปล่ะบ่อยากเว้านำ เอ้า บักอัศวิน ทำไมเฮ็ดจังซี่วะ เป็นหมู่กันแท้ๆ เป็นหยังถึงทีมกันได้ อ้าวหวัดดีไอ้นบ มีอะไรเหรอไอ้ไทย ว่าแต่เพิ่ง โดนไอ้วินทิ้งเพื่อนใช่ปะ เพิ่งโดนเมื่อกี้อ่ะแล้วนายได้แหละ ไม่เป็นไรนะกูได้แท้ๆว่าแต่มึงได้อะไรอ่ะอ๋อกูได้ญี่ปุ่นไทยกับญี่ปุ่นก็ ดูเข้ากันดีนะ กูจะมีเรื่องเล่านะ คือกูเห็นไอ้วินอ่ะมันได้เมียเว้ย เฮ้ยจริงดิอยากเห็นหน้าเมียมันปะ อยากเห็นดิ ตอนพักเที่ยงเดี๋ยวพาไปดูเพราะว่าตอนนี้เนี่ยใกล้เข้าเรียนแล้ว ใส่ นี่อยู่นี่แหมม โอ้โหนึกว่าสกอย
เพื่อพี่จะไปอะไรกันล่ะ
เฮ้ย มาได้ไงเนี่ยน้องกูเองว่าแต่น้องได้อะไรอ่ะ
เออ ทางได้ลาว
โอ้ไทยกับลาวนี่บ้านพี่เมืองน้องเลยนะเนี่ย
มีอะไรเหรอน้องกุมารเอ้าเทพมายืนมองอะไรตรงนี้เนี่ย
ก็โดนนั่นสิหวานกัน
เอีย
ขี้เดียดความหักกูไปละสู
ไปพวกเข้า
เค
เค
เอาไปใส่มาละหญิง ตะกี้ดินะเห็นคนสวีทวีวีกันอยู่ในโรงอาหาร แม่เมื่อขี้เดียดแห้ง
เออแล้วมันเป็นไผกับไผ
อ๋อบักอาสวินกับกัญญา
มีมันโคตรอุบาท อ่ะ
ข้องกระสู
เย็นนี้กลับไปเล่นแบบอะไรดีอ่ะปลูกผักปะโอเค
สวัสดีจ้ะเทพบุตรทั้งสอง
ฮะ เมื่อกี้ได้ยินว่าอะไรนะไม่น่าจะมีอะไรหรอกมั้ง
คือว่าฉันขอเชิญทั้งสองเนี่ยเข้ากลุ่ม Messenger นะเดี๋ยวเชิญไป
โอเคได้นะเทพไทย
เค
ตอนเย็นอย่าลืมออนด้วยล่ะ น่ะไม่ลืมอยู่แล้วนะ เฮ้อได้กลับบ้านสักทีไหนดูสิจินตนาเชิญมายัง โทรไปหาเทพไทยดีกว่า มีอะไรเหรอนพเก้าเทพไทยอยู่ไหนเนี่ยอยู่เซเว่นนะกำลังหาของกินอยู่เลย ว่าแต่ จินตนาเชิญมายัง อ๋อเชิญตั้งนานแล้วตอนนี้อยู่ในกลุ่มแล้วเคแค่นี้เนาะ ไปเข้ากลุ่มดีกว่า
แหมสองตัวนี้หวานกันโคตรอุบาทเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
โอ๊ยเลิกยุ่งได้ไหม
บักนบมึงเข้ามาได้จังไหนบักเทียบไทยมึงก็ไอโตสลอไซแลลูกอีโนแตด เอ้ามักห้านี่มึงอยากถึกตีนกูบอกมาแม่มาแม่ คอยบ่ย่านดอก
โอ้ยเศร้าเศร้าเศร้าแม่สุมาดิ อ่ะทุกคนมาบอกกันว่าทุกคนได้สัญชาติอะไร ฉันได้เวียดนาม
ส่วนฉันได้อินโด
โอ้ยฉันได้จีน
คอยได้เกาหลีคอยได้ไม่อย่าไปฟังมันได้อินเดียเอ้าบักห้านี่คือสันดานหมาแท้
โอ้ยเศร้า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 ด่ากันได้แล้ว
คอยได้ ไปเล่นบุคเคเว่นนำคอยบอเบบี
ไปค่ะโอปป้าของหนู
ขอไปหากอนเดอร์
มึงขี้เดียดแห้ง
เป็นขี้เดียดค่ะ
นบ ไปเล่นข้าววันน้ำคอยมา
ไปนำ
คอยตามมาเด้อ
โอเค ฮ่าหลังจากไปอ้วกมาเข้าไปสองพวกมันสองตัวดีกว่า ชึบ เข้ามาแล้ว ไหนพวกมันสองตัว นั่นไงกำลังจูจีหน้าร้านไอศครีม เมียบ้านบ่
เมียหลังไหนหลังไหน
บ้านหลัง18สุมหานั้นมันเสียไปใส่วะ เดี๋ยวตามไปเสือก กลับบ้านแล้วมาทำอะไรต่อดี
ดูละครปะ
ใช่เพิ่งเห็นละครเกย์ตอนใหม่มาแล้ว ติดละครเกย์ซะด้วย
นั่นใครอะ
นี่ใช้บนล่องหนดีนะเซฟชุดเอาไว้เราคิดว่าเตียงตาฝาดไปหรือเปล่าอ่ะ
น่าจะใช่นะไปเข้าบ้านกัน